สวัสดีค่ะ มาพี่น้องมื้อนี้ยายน้อยสิเฮ็ดเมนูหากินยากให้เบิ่งโอ้โห พี่น้อง น้องวัวน้องวัวสัวสิได้กินนี่บ่แม่นง่ายๆเด้อพ่อใหญ่ผานไปหยังฮู้บ่ สัวมันสิจีบกันสัวมันสิมักกันสัวมันสิตกลงแต่งงานกันสัวมันสิได้อยู่นำกันสัวมันสิมีอะไรอะไรกันพ่อใหญ่ผานสัวสิออกลูกพี่น้องบ่แม่นสิได้กินง่ายๆน้องงัว อันนี้แม่ย่าเอามาฝากแม่ย่ามาฝากแม่ย่าเป็นผู้เลี้ยงลูกไผ่เป็นผู้ได้กิน นี่ล่ะเป็นใด
นี่ก็น้องงัวน้องงัวบ่ได้ก็ได้
ใส่ผักหลายๆพี่น้อง อันนี้ผักอีเลิศ ผักซี่ลาว
อย่าเอิ้นอี
เอิ้นหยังคัน
นาง
นางเลิศ อันนี้ผักบัวพี่น้อง ใบมะกรูด ใบมะกรูดแล้วก็ ตะไคร้พี่น้องหัวขิงไข่ ลูกโดด ลูกโดดใส่ลงไปเลยผู้ใดมักเผ็ดเพราะว่าเฮ็ดแนวกินสิบ่เน้นเผ็ดเนี่ยนี่เพราะว่า คุณแม่ยายกินเผ็ดไม่ได้ อันนี้พญาผานตำบักพริกใส่ให้แล้ว ปรุงเลยเห็นบ่พญาผาน
ปรุงเลย
ปรุงเลยปรุงเลยเอาทัพพีมาให้ข่อยแนวหั่นพญาผานสิต้มปลาเฮ็ดคนละเมนู ยายหน่อยสิอ่อมน่องงัวพี่น้อง บ่ได้กินง่ายๆ งัวมันท้องจักเดือนพญาผาน
จักแล้ว
บ่ต้องยากพี่น้อง
บ่เคยฟาร์มไปฝากครรภ์จักเทื่อ
บ่ต้องไปฝากครรภ์นั่นบ่ อันนี้ใบมะกรูดพี่น้อง ใส่ไปเลยปรุงลงไป เฮ็ดแนวกินบ่มีสูตรตายตัว บ่ว่าต้องใส่อันนั้นต้องใส่อันนี้อันใดคิดว่ามันสิแซ่บใส่ลงไปโลด แต่ละคนก็เฮ็ดบ่คือกันอันนี้ปลาแดกพี่น้อง
บ่ได้สิมีอ่อมน้องเมียบ่
น้องเมียบ่มีเพราะว่ายายน้อยบ่มีน้องสาวอยากกินอ่อมน้องเมียติแม่ผาน คือสิแซ่บติ
คือสิเป็นตาอ่อน
คือเป็นตาอ่อน
เป็นตาพลอยเนาะ
เขาแห่งว่าอยู่ เจ้าบ่ได้เมียใหญ่ดอกเจ้าได้แต่เมียน้อยดอกให้ผานเจ้าเพิ่นว่า ปรุงแล้วพี่น้องบัดนี้สิเอาไปค้าง หม้อ จังสิใส่ผักนำก้นเพราะว่าเดี๋ยวผักมันสิเปื่อยก่อน ไป
อ่อมน้องงัว โอ้บักไข่สา
หามันก่อนก่อน
ไข่สาใหญ่ๆเลยพี่น้อง สุดยอด
ใครอยู่ดอกพญาผานแล้วบ่มักน้องงัว
ต้มปลา
เรามักแต่น้องเมียแล้วว่า
ต้มปลาทับทิม
ไอ้ซี่มึงไปนะบ่เสียคอพญาผาน แต่เอามานี่ก็ได้ครับ โอ้พี่น้อง เป็นหัวปลา อันนี้ปลาทับทิม บ้านเฮาเอิ้นปลาแดงติพญาผาน มาพี่น้องหม้อฮ้อนแล้ว หม้อร้อนแล้วบัดที่นี้ ยายน้อยสิใส่ผัก ใส่ลงไปบ่ใส่ผักโดนเพราะว่า ผักมันเปื่อยหลายมันสิบ่แซ่บ คนบัดนี้ หน้าตาก็จะประมาณนี้ อ่อมน่องงัวพี่น้อง บ่แม่นอ่อมน่องเมีย พ่อใหญ่ผานบ่มีน่องเมีย แม่นบ่เฒ่า โอ้ย หอม กลิ่นหอมมาแล้ว ผักอีเลิศ ผักชีลาว ใบมะกรูด
น้ำน้อยบ่เนี่ย
พี่น้อง
น้ำน้อยบ่เนี่ย
น้อยอยู่บ่
น้อยบ่ครับ
ใส่หลายๆ มันสิบ่นัวนะ เออ ใส่หลายๆ มันสิเป็นแกงเนาะ อันนี้มันอ่อมเนาะ
อ่อม
อันนี้คืออ่อมของแท้พี่น้อง
น้ำเอาเจาะ
เออ หลายๆ คนไปเบิ่งอันนั้นไปเบิ่งอันนี้สิว่าไม่อ่อมแน่นะ แต่ว่าอันนี้อ่อมแน่พี่น้อง อันนี้คืออ่อมแน่ เดี๋ยวซิมก่อนพี่พัน สิเป็นจังใด
ลองเบิ่ง กรอบ
สุดยอด ผู้ใดบ่แซ่บไปหาหมอพี่น้อง อ่ะ จบบริบูรณ์ เดือดปุดๆ แล้ว
ปุดปุด
พร้อมกินแล้ว
โอ้ บักไข่สาใหญ่อีหลีตัวนี้ โอเค เช้านี้ฝนตกพี่น้อง ฝนตก ฝนตก บ้านพ่อใหญ่ผานฝนตก รินแสดแสด วิภา วิภา พายุพี่น้อง ชื่อพายุวิภา อ่ะ เป็นกำลังใจให้ชาวไร่ชาวนา หวังว่าปีนี้คือสิได้ไพแล้งอยู่เนาะ